ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้หมีการ์ดไฟต์ครับ ก็จากคลิปที่แล้ว เราหามาได้2 clan ซึ่ง บอกได้เลยว่า สำหรับช่องเราแล้วมันไม่มีคำว่าพอ ก็ วันนี้ก็จะมา พูดถึงอีก clan ที่ หายากเหมือนกันฮะ ซึ่งไม่ใช่เกต ไม่ใช่เกตไม่ใช่เจเนซิส ไม่ใช่นารุแต่เป็น Dark Irregular ก็ ช่วงนี้ก็ meta premium กำลัง มา ชึบก็ซื้อมา2กล่อง ก็อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรเขาให้อะไรมาแต่ก็ไม่สนใจเราเปิดอย่างเดียว จึ๊บ จึ๊บเด็กแวมไพร์ความมืด ความมืดนะความมืดความมืดเราจะไม่เล่นมุก เลสิตนะครับโอเค ใบแรกเป็นมังกรผสมการในความมืดมน ฟอร์มีด ก็สไตล์ฟรีเทคมาลงสนามคาราบาลหนึ่ง ผู้แข่งเรียกการ์ดตัวเองตามจำนวนอาของคุณที่ไม่มีอยู่รีไทยเดี๋ยวนั้นถ้ารีไทย3ใบหรือมากกว่าได้โซชาร์จ5และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ของดี โอเค ตัวนี้เป็นฐานใต้เมื่อจุดทำการสไตล์สามารถโซชาร์จ2ถ้าคุณมีการ์ดความสามารถดักเนส4ใบในโซแข่งที่ทาริกาตัวเอง1ใบ โซ10บวก5,000ผู้แข่งไม่สามารถคอเกต0จากในมือได้ก็ดีฮะ การ PG ได้ ตัวนี้ของดีของใช้ คาร์บันหนึ่งหงายจีโซนหนึ่งไวโซชั่น5และตัวจำทริกเกอร์อย่างนี้สุดโซชั่นด้วยความสามารถนี้ เมื่อ ฮะ ถ้าคู่แข่งทำการกู้ น้องแกนเท่ากับจำนวนแก๊สของ โอเคดีครับ ตัวนี้ก็ของดี เล่นไป2 Darkness นะครับ โซ่คุณมี10ใบคาร์บันหนึ่งแล้วก็โอเค โอเคอันนี้ตัวรีทิกเกอร์ ตัวนี้ก็ดีตัวนี้ของใช้ของใช้ของใช้โอเค ตัวนี้เป็น ตัว หลักภาค G ภาค V ให้มา2ตัวนี้ Darkness ให้มา ตัวนี้ของดีให้มา2ให้มา2ตัวนี้ของดีให้มา1ฟึบ ก็ตอนนี้ใช้ได้ครับ ก็ ดูตามที่เทรดไทยแวนก็ได้นะฮะ ก็แต่ละใบที่ให้มาก็ถือว่าคุ้มครับ 2 กล่องเล่นได้ Yellow Bolt ให้มาด้วยของดีฮะ อันนี้ น้ำมันภาค V ไอภาคปกติ อันนี้กับอันนี้ อันนี้น่าจะ แล้วแต่คนถนัด เกรด2เกรด1หาฐานใต้ตัวนี้ของดีฮะ คียโซบวกหมื่น คีทิก คีนี้ รอนี้ อุ้ยให้แมวมาด้วยดีจัง คู่ ของดี ก็ จะพูดว่ายังไงดี เด็กนี้ถือว่าแข็งแกร่ง มาก แต่ แล้วแต่คนเล่น คือถ้าจะสามารถเล่นสายชาลอตปกติของมันก็เล่นได้ ก็ จะพูดว่ายังไงดี ถือว่าเป็นเด็กที่แข็งแกร่ง แต่ข้อเสียมันคือมันจะเป็นเด็กแนว mid range เน้น soul charge เน้นตี แต่ถ้าสมมุติถ้าจะเป็นจัดตามทั่วๆไปตาม list ก็คือเอาชาลอตออกหมด แล้วไปใส่พวกของภาคลีก็คือบาโลแมกเนตเข้าไปแทน ซึ่งก็ในอนาคตเราก็จะจัดคลิปทำ deck เกี่ยวกับบาโลแมกเนตครับ ซึ่งก็ในอีกกล่องหนึ่งก็น่าจะมีของที่คล้ายๆกัน อยู่ ก็ ถ้าจะจัดสายนี้ก็สามารถเล่นได้ แต่อาจจะไม่ได้ เร็วเท่าสายปกติ แต่ก็เล่นได้ครับ ก็ มีประมาณนี้ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุน donate เรา ทางช่องยังไม่มีช่อง ทางไม่มีช่องทาง Subscribe ยังไม่มีช่องทาง donate แต่ก็ เรา อยากให้ ทางคนในช่อง เม้นมาใน ช่องก็ดีนะครับ ว่าเราต้องมีการพัฒนาตรงไหน เพราะว่าเราจะรับฟังความเห็นของทุกๆคน มาปรับใช้ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ